สวัสดีครับ พบกับผมยุทธบางขวาง ในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก และการประหารชีวิตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอนำเสนอข่าวเด่นในอดีต EP4 มาเล่าให้ท่านฟัง เพื่อเป็นการสลับกับเรื่องยาวที่ต้องใช้เวลาเรียบเรียงหลายวัน ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกสำหรับวันนี้ขอนำเสนอเรื่อง ปาระเบิดถล่มดำเอสโซ ซึ่งเป็นนักเลงที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในอดีตผู้หนึ่ง ขณะที่เกิดเหตุการณ์นี้ นายชาติชายหรือวีรศักดิ์แจ้งสว่างหรือดำเอสโซ อายุ 32 ปี ถูกคู่อริยิงด้วยปืน M16 ได้รับบาดเจ็บสาหัสในโรงแรมบลูเฮาส์หรือโรงแรม 95 เชิงสะพานเฉลิมวันชาติ จนทำให้ดำเอสโซต้องขาพิการทั้งสองข้าง ในระหว่างที่นอนรักษาอาการบาดเจ็บ ตำรวจสน.นางเลิ้ง ได้อายัดตัวดำเอสโซไว้ดำเนินคดีในข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง แล้วย้ายตัวดำเอสโซ ไปไว้ที่ห้องควบคุมผู้ต้องหาป่วย ตึก 1 ชั้น 3 ของโรงพยาบาลกลางกรุงเทพ ซึ่งในห้องดังกล่าวนี้มีผู้ต้องหาอีก 3 คนได้แก่ นายสุทธิศักดิ์อายุ 16 ปี คดีจำหน่ายยาเสพติด ถูกเพื่อนแทงบาดเจ็บจากสถานกักกันบางนาพระโขนง นายสมชายอายุ 21 ปี คดีวิ่งราวทรัพย์ท้องที่สน.บุปผาราม และนายประเสริฐอายุ 36 ปี ผู้ต้องขังป่วยจากเรือนจำระหุโทษนอนรักษาตัวกันอยู่ด้วย เมื่อรวมดำเอสโซจึงมีผู้ป่วยในห้องนี้ 4 คน โดยมีตำรวจจากสน.พระพาชัยเขต 1ทำหน้าที่ควบคุมดูแลตลอด 24 ชั่วโมง วันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2517 เวลาประมาณ 7:15 น.ขณะที่จ่าสิบตำรวจเล็กสิริประภา ตำรวจของสน.พระพาชัยเขต 1กำลังนั่งเฝ้าผู้ต้องหาอยู่ในห้องควบคุมตามหน้าที่ ปรากฏว่ามีชายผู้หนึ่งแต่งกายด้วยเสื้อและกางเกงสีกากีแอบย่องขึ้นตึกผู้ป่วยไปที่ห้องควบคุมผู้ต้องหา แล้วควักวัตถุทรงกลมออกมาจากกระเป๋า ลักษณะคล้ายผลน้อยนา แล้วดึงห่วงสลักด้านบนของผลไม้เหล็กนี้ออกโยนเข้าใส่ในห้องผู้ต้องหาป่วย โดยมีเป้าหมายอยู่ที่เตียงของดำเอสโซ จากนั้นชายคนดังกล่าวได้รีบวิ่งหนีลงบันไดไปทันที ระเบิดน้อยหนากลิ้งไปกระทบขาเตียงที่ดำเอสโซนอนรักษาตัวอยู่ และหันหลังให้ประตูห้อง จึงไม่รู้ตัวว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ระเบิดได้กลิ้งต่อไปจนหยุดที่ใกล้เตียงของนายประเสริฐซึ่งกำลังนั่งหันหน้าไปทางประตู แล้วเห็นตอนที่ชายลึกลับโยนผลไม้เหล็กมรณะเข้าไปในห้องอย่างชัดเจน จึงร้องตะโกนบอกให้ทุกคนในห้องวิ่งหลบหนี แต่ดำเอสโซ่ไม่สามารถที่จะวิ่งหนีได้เพราะถูกยิงจนพิการขาลีบทั้งสองข้างไปแล้ว ดำเอสโซ่ได้แต่ร้องบอกให้เพื่อนผู้ต้องหาและจ่าสิบตำรวจเล็กให้รีบหลบหนีออกจากห้องไป แต่ทุกคนไม่ยอมทิ้งดำเอสโซ่ไว้คนเดียว ยอมเสี่ยงเข้าช่วยกันอุ้มดำเอสโซ่พาขึ้นไปหลบแรงระเบิดบนดาดฟ้าของตึกผู้ป่วยหนึ่งซึ่งทั้งหมดรออยู่ครู่ใหญ่ก็ไม่มีการระเบิดขึ้น เมื่อจ่าสิบตำรวจเล็กเห็นว่าระเบิดไม่ทำงานแน่แล้ว ก็ได้รีบรายงานให้ร้อยตำรวจตรีชาตรีเพชรคำร้อยเวรสน.พลับพลาชัยเขตหนึ่งทราบเรื่องเพื่อติดต่อประสานงานกองพลาธิการกรมตำรวจให้ส่งผู้เชี่ยวชาญมาเก็บกู้ระเบิดลูกดังกล่าวนี้ โดยอพยพผู้ป่วยตามห้องต่างๆออกจากตึกและปิดกั้นพื้นที่ตึกผู้ป่วยหนึ่งเพื่อความปลอดภัย ร้อยตำรวจตรีเพ็งเกตท้วมตำรวจจากกองพลาธิการ ได้เข้าทำการเก็บกู้ระเบิดลูกนี้ก็พบว่าระเบิดถูกถอดสลักแล้วจอกกระทบแตกก็ทำงานตามระบบแล้วเช่นกันภายในมีดินระเบิดบรรจุอยู่ครบ แต่ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุใดระเบิดจึงด้านไม่ระเบิดขึ้น หากระเบิดทำงานตามปกติ จะใช้เวลาเพียง5วินาทีเท่านั้นซึ่งไม่ทันที่ทุกคนจะช่วยกันอุ้มดำเอสโซออกไปจากห้องได้ทันแน่ แต่เมื่อระเบิดไม่ทำงานทุกคนในห้องจึงรอดตายไปได้อย่างหวุดหวิด ร้อยตำรวจตรีเพ็งทำการเก็บกู้ระเบิดลูกนี้ได้สำเร็จแล้วนำไปทำลายทิ้งต่อไป จากการสอบสวนหาตัวผู้ก่อเหตุ นายประเสริฐผู้เห็นตัวคนร้ายให้การว่าเห็นคนที่โยนระเบิดใส่เป็นชายร่างเตี้ยผิวขาวรูปร่างล่ำสัน เมื่อรู้ลักษณะของชายลึกลับคนนี้ดำเอสโซก็ระบุได้ทันทีว่าคือนายจอมคู่อริเก่า ซึ่งเป็นผู้ใช้ปืน M16 ยิงใส่ตนจนพิการขาลีบนั่นเอง ตำรวจสันนิษฐานว่านายจอมเห็นดำเอสโซถูกยิงแล้วไม่ตาย จึงตามมาโยนระเบิดใส่หมายที่จะสังหารให้ตายให้ได้ ซึ่งหากเกิดการระเบิดขึ้น แรงระเบิดของลูกระเบิดชนิดนี้จะรุนแรงมากทุกคนที่อยู่ในห้องจะไม่มีโอกาสรอด แต่เคราะห์ดีที่ระเบิดไม่ทำงาน ดำเอสโซและผู้ต้องหาอีก3คน รวมทั้งตำรวจที่อยู่ในห้อง จึงรอดตายไปได้อย่างปาฏิหาริย์ ซึ่งตำรวจสน.พลับพลาชัยเขต1และสน.นางเลิ้งได้ออกติดตามจับกุมนายจรเพื่อนำตัวมาสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาพยายามฆ่าและอาวุธสงครามต่อไป ส่วนผลจะเป็นอย่างไรนั้น หากผมค้นหาข้อมูลพบก็จะนำมาเล่าเพิ่มเติมในโอกาสต่อไปครับ เรื่องที่สองสำหรับวันนี้คือเรื่องทหารตามง้อเมียด้วยปืน ซึ่งเรื่องนี้เป็นการตามง้อเมียเก่าของทหารนายหนึ่งที่ได้เลิกล้างกันไปแล้ว โดยที่ทหารนายนี้อยากจะขอคืนดีกับเมีย จึงพกปืนติดตัวไปด้วยเพื่อจะใช้เป็นเครื่องมือในการตามง้อ แต่ผลที่ออกมานั้นไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวัง ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ที่บ้านพักในกรมการขนส่งทหารบกถนนทหารตำบลนครชัยศรีอำเภอดุสิตจังหวัดพระนคร ซึ่งเป็นบ้านพักของจ่าสิบเอกนิติ ได้ให้นายเซ้งและนางแอ๋วสองผัวเมียซึ่งเป็นญาติของตนมาอาศัยอยู่ ในเวลาต่อมานางแน่งน้อยอายุ 29 ปีพี่สาวของนายเซ้ง ซึ่งได้เลิกลากับสามีที่เป็นทหาร ได้มาขออาศัยอยู่ด้วยชั่วคราว เพื่อทำใจเรื่องการตัดรัก ก่อนที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ต่อไป ซึ่งอดีตสามีของนางแน่งน้อยก็ได้สืบหาจนรู้ว่านางแน่งน้อยไปอยู่ที่ใด วันพฤหัสบดีที่ 4 มกราคม พ.ศ. 2511 เวลาประมาณ 19 นาฬิกา สิบเอกถาวรอายุ 33 ปี ประจำการอยู่ที่ร.1003 รอ.หน่วยเสนารักษ์เชิงสะพานเกตโกมล ซึ่งได้จดทะเบียนหย่ากับนางแน่งน้อยไปแล้วเมื่อ 3 เดือนก่อน ได้ตามมาง้อขอคืนดีกับนางแน่งน้อย เนื่องจากยังมีใจรักอยู่มาก โดยพกปืนสั้นติดตัวไปด้วย1กระบอก เมื่อมาถึงหน้าบ้านได้พบกับนางแอ๋วจึงถามหาอดีตเมียของตนเอง ก็ได้รับคำตอบว่าไม่อยู่กลับไปแล้วไม่รู้ว่าไปไหน แต่สิบเอกถาวรไม่เชื่อจึงถือวิสาสะเดินบุกเข้าไปบนบ้านซึ่งมีมุ้งหลังใหญ่กลางอยู่ แล้วพบนางยังน้อยแอบอยู่ที่ข้างมุ้ง จึงเรียกให้ออกมาพูดคุยกัน แต่นางยังน้อยไม่ยอมออกมาพร้อมกับบอกให้สิบเอกถาวรกลับไป ไม่ยอมพูดคุยด้วยอย่างหมดเยื่อใย ไม่ว่าสิบเอกถาวรจะพูดง้องอนเช่นไร นางแง่งน้อยก็ไม่ยอมออกมา โดยบอกว่าไม่มีอารมณ์พอ เมื่อได้ยินเช่นนั้นสิบเอกถาวรก็รู้สึกน้อยใจที่ถูกตัดรักอย่างไม่เหลือเยื่อใย จึงคิดว่านางแง่งน้อยคงพบรักใหม่เขาแล้ว ทำให้ความรักความแค้นความเสียใจ รวมทั้งความเสียดายประดังขึ้นมาในอารมณ์ความรู้สึก แล้วตัดสินใจชักปืนพกไทยประดิษฐ์ออกมาถือไว้ในมือให้นางแง่งน้อยเห็น พร้อมกับประกาศว่า มึงไม่รักกูแล้ว ก็ขอให้ตายไปเสียดีกว่าที่จะอยู่มีผัวใหม่ให้กูต้องช้ำใจ แล้วบุกเข้าไปหานางแง่งน้อยที่ข้างมุ้ง นางแน่งน้อยเห็นปืนในมืออดีตสามีเช่นนั้นก็เกิดความรักตัวกลัวตาย รีบวิ่งหนีไปที่กระเป๋าถือของตนซึ่งวางไว้ที่ใกล้ข้างฝา เปิดกระเป๋าหยิบปืนพกลูกโม่ขนาด.22ขึ้นมา เป็นเวลาเดียวกับที่สิบเอกถาวรพุ่งเข้ามาเกือบถึงตัว จึงหลับหูหลับตายิงสวนไป3นัดซ้อน สิบเอกถาวรถูกกระสุนปืนเข้าอย่างจังทั้ง3นัด แต่ก็ยังถลาเข้ามากอดเมียเก่าไว้ได้เลือดท่วมร่าง แล้วพากันล้มกลิ้งไปนอนกองกับพื้น นางแน่งน้อยซึ่งยังอยู่ในอาการตกใจและกลัวตาย ได้ตะโกนร้องเรียกให้คนช่วย แล้วพยายามผลักและถีบเพื่อให้หลุดพ้นจากวงแขนการกอดรัดของอดีตคนรักเก่า ซึ่งถูกตนยิงจนเลือดโชกล่าง เสียงครางแผ่วของสิบเอกถาวรดังออกมาว่า น้อยกล้ายิงพี่หรือนี่ แต่ฉันยังรักเธออยู่นะ ฉัน <gasps> หลอกเธอเล่นหรอก ปืนของฉันไม่มีลูกเลย <gasps> ฉัน <gasps> สิ้นคำพูดและเสียงสะอึกครั้งสุดท้าย สิบเอกถาวรก็ได้ขาดใจตายไปต่อหน้าคนรักเก่า อย่างผิดแผนการที่ตนเองได้วางไว้ในการตามง้อเมีย ตำรวจสน.ดุสิตไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อทำการชันสูตรพลิกศพ ซึ่งนางยังน้อยให้การกับตำรวจว่า ใจจริงน้อยก็ยังรักเขาอยู่เหมือนกัน แต่เจ็บใจและน้อยใจที่เขาทำต่อน้อยเหมือนคนไม่มีวิญญาณ โธ่ แล้วนี่ถ้าลูกรู้ จะว่าแม่อย่างไรบ้างก็ไม่รู้ หลังการสอบสวนเสร็จสิ้น ตำรวจได้ควบคุมตัวนางแน่งน้อย ไว้ดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ซึ่งการตั้งข้อหาของตำรวจนั้นเป็นการกระทำตามหน้าที่และตามขั้นตอนของกฎหมาย เพื่อป้องกันการวางแผนฆ่าแล้วสร้างหลักฐานเท็จใส่ร้ายผู้ตายให้ตนเองรอดคุก แม้แต่ตำรวจเองที่วิสามัญฆาตกรรมคนร้ายก็ต้องถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาไว้ก่อนเช่นเดียวกันครับ หากพิสูจน์ได้ว่าเป็นการป้องกันตัวจริงเป็นการทำตามหน้าที่ หรือเป็นเหตุสุดวิสัย ศาลก็จะยกฟ้องหรือลงโทษสถานเบาให้เองครับ เรื่องที่3ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้คือเรื่อง ผู้พิพากษาดวลปืนกับตำรวจ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดจากความเข้าใจผิด แล้วบานปลายจนเป็นเหตุการณ์รุนแรง ตามเรื่องเล่าดังต่อไปนี้ครับ วันศุกร์ที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2515 เวลาประมาณเที่ยงคืน 5 นาที ร้อยตำรวจโทเกรียงไกรไทยพิพัฒน์ร้อยเวรสภอ.พระนครศรีอยุธยา ได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากโรงพยาบาลปัญจมาธิราชอุทิศว่า มีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ2 คน ขอให้ตำรวจไปทำการสอบสวนด้วย เมื่อไปถึงโรงพยาบาลพบผู้บาดเจ็บคนแรกชื่อพลตำรวจเลี่ยมดวงเดือน ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการเขต1อยุธยา ถูกกระสุนเข้าที่หน้าท้อง1นัดได้รับบาดเจ็บสาหัส ผู้บาดเจ็บคนที่สองชื่อนายชอบจิรพงศ์อายุ 43 ปี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุพรรณบุรี ถูกกระสุนปืนเข้าที่หน้าอกซ้าย2นัดหน้าท้อง1นัด แพทย์ได้พยายามช่วยชีวิตแต่นายชอบทนพิษบาดแผลไม่ไหวขาดใจตายไปในที่สุด นอกจากนั้นยังมีผู้บาดเจ็บจากกระสุนปืนอีกคนหนึ่งชื่อนางเจียมจันแก้ว ถูกแยกไปส่งอีกโรงพยาบาลหนึ่งอาการปลอดภัยแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบว่าที่หน้าบ้านหลังหนึ่งซึ่งเคยเปิดเป็นซ่องโสเภณี บริเวณถนนสายหนึ่งตำบลหัวลอ มีกองเลือดกระจายอยู่2แห่งห่างจากบ้านประมาณ3 วา ใกล้กองเลือดกองแรกพบแมกกาซีนปืนตกอยู่2อันมีกระสุนปืนบรรจุอยู่18นัด ส่วนปืนออโตเมติกของนายชอบได้ถูกมือดีหยิบหายไป กองเลือดกองที่2พบปืนลูกโม่ขนาด.38 ตกอยู่1กระบอก ซึ่งเป็นปืนของพลตำรวจเลี่ยม จึงยึดของกลางทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวนปากคำพยานทราบว่า นายชอบเดินทางไปร่วมงานศพที่อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายจำลองชาวหัวหมากเป็นคนขับรถให้ ขากลับได้แวะจอดรถที่หน้าบ้านนางมนทาซึ่งเคยเปิดเป็นซ่องโสเภณีแต่ได้เลิกกิจการไปแล้ว นายจำลองขึ้นไปคุยธุระกับนางมนทาบนบ้าน ส่วนนายชอบนั่งเล่นอยู่ที่เตียงหน้าบ้านเพื่อรอคนขับรถของตน ระหว่างนั้นพลตำรวจเลี่ยมเดินมากับเพื่อนตำรวจอีก2คน ซึ่งทุกคนแต่งกายนอกเครื่องแบบเพื่อมาหาเที่ยวโสเภณีในย่านนี้ โดยไม่รู้ว่าบ้านของนางมนทาได้เลิกกิจการไปแล้ว เมื่อเห็นนายชอบนั่งอยู่ที่เตียงหน้าบ้านก็คิดว่านายชอบคือแมงดาคุมซ่อง พลตำรวจเลี่ยมจึงถามนายชอบว่า มีผู้หญิงหรือไม่ นายชอบจึงตอบกลับไปว่าไม่มี พลตำรวจเลี่ยมถามไปอีกว่า หรือเป็นแมงดาคุมซ่องหรือ นายชอบจึงตอบปฏิเสธว่าไม่ใช่ ฝ่ายพลตำรวจเลี่ยมไม่พอใจในคำตอบ ได้พูดซักถามนายชอบในทำนองกล่าวหาว่าเป็นแมงดาคุมซ่องต่อไปอีก ทำให้นายชอบไม่พอใจ จึงเกิดการโต้เถียงกันขึ้นเสียงดังลั่น จนในที่สุดนายชอบได้พูดขึ้นว่า จะเอายังไงกันวะ แล้วชักปืนพกออโตเมติกออกมาขึ้นลำ พลตำรวจเลี่ยมจึงชักปืนพกลูกโม่ออกมาบ้าง แล้วเปิดฉากดวลปืนกันเสียงดังสนั่นกึกก้องในยามวิกาล กระสุนของพลตำรวจเลี่ยมยิงถูกนายชอบ3นัด กระสุนของนายชอบยิงถูกพลตำรวจเลี่ยม1นัด ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ นอกจากนั้นกระสุนปืนลูกหลงยังพลาดไปถูกนางเจียมซึ่งนั่งผิงไฟอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุได้รับบาดเจ็บไปอีกคนหนึ่ง พลเมืองดีจึงช่วยกันนำพลตำรวจเลี่ยมและนายชอบส่งโรงพยาบาลเดียวกันเพื่อให้แพทย์ช่วยชีวิต ส่วนนางเจียมแยกส่งอีกโรงพยาบาลหนึ่ง แต่นายชอบทนพิษบาดแผลไม่ไหวสิ้นใจที่โรงพยาบาลดังกล่าว ตำรวจได้อายัดตัวพลตำรวจเลี่ยมไว้ดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ต้องเสียอนาคตไปคนหนึ่งและเสียชีวิตไปอีกคนหนึ่ง จากเรื่องที่เข้าใจผิดกันเล็กน้อยและลุกลามใหญ่โต จากสาเหตุที่ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ ดังนั้นท่านผู้ฟังจงคิดตรองให้ดีก่อนจะทำอะไรบุ่มบามขาดความยั้งคิด เพราะอาจจะทำให้ท่านต้องหมดอนาคตหรือจบชีวิตเช่นเดียวกับตำรวจและผู้พิพากษานี้ก็ได้ครับ ก็เป็นอันจบเรื่องเล่าข่าวเด่นในอดีตไปอีกคลิปหนึ่ง หากฟังแล้วถูกใจก็ขอให้ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วแชร์กันต่อไปเพื่อให้ผู้อื่นได้รับฟังกันบ้าง สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังใหม่ แล้วสนใจที่จะรับฟังเรื่องเล่าของผมอีก ก็ขอให้กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าของผมกันนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ